อืม
น่ากินแท้ขนมปังเขาอะ
น่าจะแป้งนุ่มมั้งนะดูแล้วอะ
ไหนเนี่ย
ลองแป้งนุ่มมั้งนะ
ว้าย
อืม
เป็นไรอ่ะ
แล้ว ทำไมล่ะ
ทำไม
แข็งขนมปังอะ แข็งก้น
เออขี้
เออกินได้
โอ้
หวง
มั้งนะ
โอ้ยปวดฟันเลย
ขี้หวงแก
เราคำว่า
มันแข็ง
เออ ไหนขอจิ้มจิ้มดูหน่อย
เก็บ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  โอ้ย
แตกฟันแตกไปแล้ว
อืม
เฮ้ย เหลือแค่นี้มันก็ยังจะกินเลยเบล
มึงก็แบ่งให้เพื่อนกินมั่ง
มันแข็งเขาก็บอก
มันแข็ง
ไอเบลมันก็ชอบกินแข็งๆเออมันเหมือนกรอบดีเนาะเบลเนาะ
เอาพี่ชอบของแข็งใช่ไหมมันแข็งไหมน่ะ
ละลายในปากเลยอะ นุ่มลิ้นมากเลย
อืม
มันนุ่ม
ไอเบลมันชอบกินแป้งนุ่ม
ใคร
ไอเบล
เบลชอบกินแป้งนุ่ม
อืม
แข็งไม่ไหวใช่ไหม ปวดกรามหมดจะได้
อะไรเนี่ย